สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากันที่ Duckycity จ้า มาหาน้องเป็ดบ้างนะคะ แบบ เรายังเที่ยวไม่ทั่วเมืองเป็ดเลยทุกคน แต่ด็อกกี้ก็รอไปทำสเก็ตบอร์ดอยู่นะคะ ยัง ยังเก็บเงินไม่ครบเลยสเก็ตบอร์ดขึ้นราคาไหม <laughs> แต่ว่าประเทศนี้เขาก็มีสเก็ตบอร์ดเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ เราจะอยู่กันสองประเทศเลย แต่อาจจะหลังๆนี่อาจจะอยู่ประเทศนี้นานหน่อยนะคะ ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยเด้อ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะคะ เสียงดังไปเบาไปยังไงบอกได้เลยนะจ๊ะ เมาท์มอยได้ทุกสิ่ง ถามได้ทุกเรื่องมาทำความรู้จักกันได้เลยค่ะ เกมเล่นด้วยกันก็มาได้เด้อ เก็บแตงโมเสร็จแล้วเราก็จะไปเลี้ยงเป็ดนะคะ เพราะว่าเราไม่มีอาหารแล้วทุกคน เราต้องไปเลี้ยงเป็ดทำอาหารก่อนนะ อาหารเราเหลือกี่อัน สามอันเอง อุ้ย แล้วก็ตกปลาตกปลาเป็นออโต้อยู่เด้อทุกคน ตกปลาเป็นออโต้อยู่นะคะ ไปลองมาแล้วนะ แล้วก็เรามีบัตรศัลยกรรม เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปรีหน้าอยู่ จะไปศัลยกรรมอยู่นะคะ เดี๋ยวไปหาที่แบบมุมลับๆส่วนตัวรีหน้ารีตัวซะหน่อยนะทุกคนนะ แบบรู้สึกว่าตอนนี้หน้ามันเป็นแบบผู้ชายเกินไปอ่ะ มันแมนเกินไปนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เราก็เก็บ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปขาย ลูกเป็ดสิบตัว โอเคจ้าคุณพี่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เลี้ยงเป็ดเลยเด้อ เก็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปกันที่ ไปที่เลี้ยงเป็ด โอ๊ย ก็ยังจะชนอยู่เนาะ ไปที่เลี้ยงเป็ดนะคะทุกคน โอ้โอ้โอ้รถก็ซิ่งเกิน นี่ ไปกันเลยจ้า เอาทำไมอืด โอ้รถจะพังตัวเนี่ย จอดซ่อมก่อน ซ่อมก่อนนะคะ อันนี้เป็นรถที่เขาแจกให้ผู้เล่นใหม่เดี๋ยวทุกคน กี่วันนี่แหละ สิบวันไหม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ มาเล่นกัน มาเล่นกัน เขามีรถงานดำให้นะ แต่ว่าประเทศนี้ต้องไปคราฟบัตรทำงานดำด้วยเด้อ ต่อฮะรถแบบจวดแบบจวด ไปดูกันว่าวันนี้ที่เลี้ยงเป็ดคนเยอะไหม เพราะทุกที่แบบคนแบบโคตรเยอะอะทุกคน โอ้ เราก็จะไปขับเลนเขาอยู่ โอ้เนาะ รถมันจวดเกิน ขับไม่ได้นะเนี่ย ขับไม่เป็นนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ปกติอยู่ด็อกกี้มันก็แบบไม่ได้เร็วขนาดนี้ หรือว่า รถดิฉันมันก็ช้าไง รถฟาร์มอะเนาะ โอ้โหดูคนสิทุกคน อุ๊ย มาแล้วฮะ จะซุบซิบทำไมไม่มีใครได้ยินเสียงเรา นี่เราก็กด F นะคะ ก็เริ่มเลี้ยงเป็ด เออ นี่มันไม่ต้องให้อาหารด้วยทุกคนรอบเดียวเสร็จ นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เลี้ยงได้ทีละห้าตัว นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาเนื้อมาทำ ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรนะ สเต็กนี่ต้องใช้เนื้อเป็ดสองชิ้นนะคะ แล้วก็เงินหนึ่งร้อยบาท อันนี้จะทำไหม เราก็มีไว้อยู่ดิ มีกี่อัน มีสี่อัน ทำเพิ่มไว้ดีกว่าเนาะ ทำได้แค่สามอันนะคะ ทำไว้ก่อน ทำไว้เรื่อยๆ เราต้องเอาชีวิตรอดไว้ก่อน เราจะไม่ตายนะทุกคน เราจะไม่ตายนะคะ ใครพูดอะไร จะพาไปฟัง พูดอะไร เป็ดเต็มเลยจ้า
แม่เขาเป็นแผ่นเหล็กเหรอคะ
คนเยอะอีหลีเลี้ยงเป็ดนะ อันนี้คือแบบตอนกลางวันตอนเช้าแล้วนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า มาเจอตอนค่ำๆอ่ะทุกคน ช่วง peak time นะคะ คือแบบ คนเต็มวงเนี้ย คือยืนกันเต็มวงนี้เลยจริงๆ เมื่อกี้นี่เห็นใครลอยมา เออ เออ ไอ้รถคันน้อยๆนี่มันน่ารักนะ ทุกคนเห็นไหมบนหลังคานั้นอะ คือแบบมันน่ารักมันเป็นรถฟาร์มนะคะ เขาไม่ให้เอาไปใช้งานดำนะ ไว้ฟาร์มคือมันน่ารัก ไม่รู้เอามาจากไหน เขาน่าจะ ไปทำกิจกรรมแล้วได้มามั้ง ไม่มีเวลาอ่าน Discord เลยทุกคน คือแบบเข้าเล่นเข้าลองอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้ก็มาแต่เช้าเลยจ้า เก้าโมงนะคะ มาตั้งแต่แปดโมง ตื่นเช้าอ่ะทุกคนนอนไม่หลับอยากเล่น FiveM คิดอยู่เมื่อคืนนี้ก็คือไปเล่นด็อกกี้ไง แล้วก็วันนี้ก็มาเล่น Ducky นะคะ ก็ไม่นานนะทุกคน กด Q เพื่อเปลี่ยนมิติ คุณกำลังอยู่ในมิติที่ศูนย์ มิติคืออะไร คืออย่างทุก อ๋อ มันมีหลายเซิร์ฟอะไรอย่างงี้ป่ะ เผื่อมันเต็มอะไรอย่างงี้ไหม ก็เปลี่ยน หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลอง ลอง ลองแบบเลี้ยงเป็ดเสร็จแล้วเราลองกดดูไหม น่าจะเป็นไปทัวร์บ่คนแห่งหลายๆอยู่ ไม่เป็นไร คนเยอะนี่แหละเขาจะได้ช่วยเรานะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเลี้ยงเป็ดเสร็จเลยนะจ๊ะ คุณพี่ คุณเพื่อน คุณน้อง ใครที่แบบว่ากำลังหาประเทศเล่นอยู่นะคะ แบบ ไม่มีประสบการณ์ในการเล่น FiveM เลยอะ มากับมารุโกะได้เลย เพราะว่ามารุโกะก็ไม่มีเหมือนกัน ไม่มีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาความรู้พร้อมกันข้างหน้านะทุกคนไปหาเอาข้างหน้านะแม่ แบบว่า ไปด้วยกันรู้ด้วยกันนะคะ เออ ไม่มีถูกไม่มีผิดการเล่นเกมเอาสนุกไปเอาเครียดทำไมนะคะ เล่นให้มันสนุกสนานนะทุกคนเพลินๆไปนะ แต่ว่าบางเซิร์ฟบางคนก็อาจจะเจอคนที่แบบเครียดอะ คนที่แบบเครียด แต่เขามันหัวร้อนอีหยังนะคะ ก็ด่าเราด่าเราแบบ เอ้า อีหยังวะ ปานนั่นเลยบ่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ด้วยความ roleplay อะทุกคน เออ เราก็ต้องแบบด่ากลับแต่ไม่หยาบคายอะไรเงี้ย ใช่ไหมใช่ไหม ทำยังไงก่อน ยังไม่เคยนะคะ ยังไม่เคยตอบโต้ใครเลย โดนด่ามาก็ทำตัวไม่ถูกแล้วนะคะ จังมันเป็นไผเว้ยมันก็มาด่าเฮาแหม เคยบ่ เคยบ่นะคะ ยิ่งไปพวกแบบเซิร์ฟแนวโรงเรียนอะทุกคน โอ้โห สนั่นหวั่นไหว สัตว์เลื้อยคลานเต็มไปหมดนะคะ ด่าพ่อล่อแม่กัน โอ้โห นะ ดุเดือดมากนะคะ เอาเป็ดไปไหน กลับมาแม่ เออ หาออกไปเล่นเสย เข้ามา เป็ด เป็ดก็ซุกซนจังเลยนะคะ อ่ะ เจ้าเขาเที่ยวออกนั่น ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะคะ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ทุกเรื่องเลยเด้อ เดี๋ยววันนี้ว่าจะไปเปลี่ยน ทรงผมกับ เสื้อผ้าซะหน่อยนะ มันเขียวมาหลายวันแล้วทุกคน เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนชุดนะคะ ต้องเป็นสีแดงแหละ สีเขียวฉันไม่ชินอ่ะ มันชินกับสีแดงไปแล้วนะทุกคน เออ เขาคุยกัน เขาจะมาคุยกับเราไหม รอดูนะคะว่าเขาจะมาคุยกับเราหรือเปล่า โอเคเดี๋ยว เราไปเจอกันตอนเลี้ยงเป็ดเสร็จดีกว่าทุกคน มันจะยาวไปนะคะ โอเคโอเค ไปกันเลยจ้า เป็ดใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะทุกคน ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวเนื้อเป็ดแล้วนะคะ แล้วก็จะไปลองทำสเต็กครั้งแรกดูกัน เผื่อท่านผู้ชมตามมาไง จะได้รู้ว่าวิธีการทำอาหารเราทำกันยังไงนะคะ เออ ชาวดักกี้เขาทำอาหารกันยังไง กินกันยังไงนะทุกคน ใช่ไหม หน้ามันแบบแมนไปอ่ะ เดี๋ยวต้องไปทำหน้าใหม่ ศัลยกรรมนะคะ เดี๋ยวต้องไปศัลยกรรมสักหน่อยแล้วนะ อาจจะได้เก็บแล้ว ติดตามรับชมผลงานด้วยนะคะ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ทุกเรื่องเลยเด้อ เก็บเนื้อเป็ดนะคะ แบบมันก็ดีอย่างนะที่ว่าแบบรอบเดียวมันก็ได้เก็บเลยไม่ต้องให้อาหารอะไรเงี้ย นะ แต่ว่าก็นั่นเลยฮะ เกือบโดนเสียงลิขสิทธิ์อีกแล้วนะ <laughs> ทำสเต็กกัน ได้สี่ชิ้นนะคะ จัดไปเลย สี่ร้อยบาทกับเนื้อเป็ด แปดชิ้นนะจ๊ะ นี่แหละทุกคน แล้วก็อัน ค็อกเทลนี้ก็คือ ลดค่าสมองนะคะ เอ้ย เพิ่มค่าสมองตอนนี้ค่าสมองจะลดลด ลงมามากๆแล้ว เดี๋ยวจะต้องไปเต้นหรือไม่ก็ไปกิน ค็อกเทลนี่แหละนะคะ เนี่ยมันมีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือไปที่ผับนี้ ไหนล่ะ นี่ผับแบบเนี้ยที่มันเป็นรูปแก้วอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันเสียงดังแหมมันเป็นผับแล้วก็แบบเต้นอะ มันต้องเต้นเพลงยายเล่มอะทุกคนประเด็น ประเด็นคือมันต้องเต้นเพลงยายเล่มนะคะ เดี๋ยวเรา อันนี้เราปิดคลิปกันตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ได้รู้กันแล้วว่าทำกับข้าวกันยังไงเนาะทุกคนเนาะมาทำสเต็กกันแบบนี้แหละ ก็คือเลี้ยงเป็ดแล้วก็ ทำสเต็กนะคะ แล้วก็ค่าสมองก็คือเป็นแก้วค็อกเทลจากที่เราฟาร์มรอบเมือง ฟาร์มรอบเมืองแล้วเราก็จะได้ของมาทำค็อกเทลที่เลี้ยงเป็ดนี้แหละนะจ๊ะทุกคน โอเคค่ะ ไว้มาเจอกันอีกเด้อ ไปแล้วจ้าวันนี้บายบาย สวัสดีค่ะ